คุณเคยรู้สึกไหมว่าแบรนด์ของคุณทำงานจริงจังมาก แต่เวลาเล่าออกไปทำไมมันฟังดูเหมือนโฆษณา ถ้าใช่ นี่คือปัญหาของ Brand Storytelling ในธุรกิจ B ทู บี หลายองค์กรเข้าใจว่า Brand Storytelling คือการเล่าให้ดูดี แต่ในโลกของ B ทู B คนไม่ได้เลือกจากความชอบ เขาเลือกจากความเชื่อ และความเชื่อไม่ได้เกิดจากคำสวยๆ แต่มาจากความจริงที่จัดลำดับการเล่าเรื่องได้ดี วันนี้ผมอยากชวนคุณคิดเรื่องของ Brand Storytelling ในมุมที่คนทำงาน B ทู B เจอกันจริงๆ Brand Storytelling ไม่ใช่การแต่งเรื่อง แต่คือการจัดระเบียบความจริงขององค์กร ให้อยู่ในรูปแบบที่คนอื่นเข้าใจและเชื่อได้ เพราะใน B ทู B ลูกค้าไม่ได้ถามแค่ว่าคุณเก่งไหม แต่ถามว่าคุณไว้ใจได้หรือเปล่า ถ้าองค์กรของคุณกำลังจะเริ่มทำ Brand Storytelling ผมอยากชวนคุณหยุดคิดสักนิดถึงคำถามคำถามหนึ่ง อะไรคือความจริงขององค์กรที่คุณทำอยู่ทุกวัน แต่ไม่เคยเล่าออกไปเลย นั่นนะครับ มักเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องเล่าที่คนเชื่อ จากประสบการณ์ที่ผมทำงานกับลูกค้า B ทู B ของ Giant Point เรื่องเล่าที่ใช้ได้จริงมักมีอยู่ สี่ อย่าง ข้อ หนึ่ง เล่าจากความจริงไม่ใช่คำโฆษณา
Dairy milk recombination and U H T treatment. We currently operate four high-performance filling lines.
สอง ใช้กระบวนการทำงานเป็นแกนเรื่อง
We turn your brand vision into reality through creative service.
สาม ให้คนในองค์กรของคุณเป็นตัวแทนความน่าเชื่อถือ
ทั้งนี้การบริการรับรองระบบงานของเรา มีทั้งแบบออนไลน์และออนไซต์สำหรับบริการออนไซต์ ณ มกอช เราบริการโดยเจ้าหน้าที่ที่มีความเชี่ยวชาญ
และ สี่ เล่าผ่านผลลัพธ์ที่จับต้องได้ อันนี้มันไม่ใช่สูตร แต่เป็นกรอบคิดที่ช่วยให้เรื่องเล่าไม่ลอยมีหลัก
ส่งต่อความสำเร็จไปยังพันธมิตรทางการค้าทั้งในและต่างประเทศเพื่อให้ผู้คนได้สัมผัสถึงประสบ
พอดแคสต์ตอนนี้ผมตั้งใจเล่าให้คุณเห็นภาพรวม เพื่อชวนให้คุณคิดใหม่กับคำว่า Brand Storytelling ถ้าคุณอยากเห็นรายละเอียดมากกว่าที่ผมเล่าให้ฟังในพอดแคสต์นี้ ทั้งตัวอย่าง framework แบบเป็นระบบผมเขียนไว้ในบทความในเว็บไซต์ของ Giant Point คุณสามารถเข้าไปอ่านได้ที่ giant point dot com และถ้าคุณอยากอัปเดตเนื้อหาเรื่อง Brand Storytelling แบบนี้อีก กดติดตามหรือกด Subscribe ไว้ได้เลยนะครับ ผมจะทยอยแบ่งปันมุมมอง วิธีคิด และตัวอย่างงานจริงที่จะช่วยให้แบรนด์ของคุณเล่าเรื่องได้ชัดเจนขึ้นในทุกแพลตฟอร์มครับ